กลับมาตอนที่สองครับเนี่ยวันนี้จะไปขอการช่วยเหลือก่อน มา เสียเลยนะครับ ปัญหาอะไร
No, no,
มันมาแล้ว
What now?
สิ อีกคน อีกสองคนสุดท้าย กวยอุ้ยอีเดีย
No, no, six, what now?
อีกแล้ว คุณน่าเชื่อแต่กับกูน่า ช่วยหน่อยซะ ตัวตายสุดท้าย ช่วยด้วย ของหมดดีลาหมดเลลา หมดลีลาครับโอ้โหสุดสุดยอดได้ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่สิบนาทีแค่นี้จบ โอเคหมดเวลาเกมหน้าบัตรดีแล้ว คุณผู้ชมว่าแต่ก็วันนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ ขอติดตามหน่อยครับพบกันใหม่เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์หน่อย เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อน เจอกันหน้านะครับ พบกันใหม่สวัสดีครับ ไม่ไม่ ไม่